พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม คริสตศักราช สองพันยี่สิบห้า คำพยานชีวิตโดยคุณดาตัน เฮด แคนซัส สหรัฐอเมริกา ในหัวข้อเรื่องการจัดเตรียมอย่างครบครัน และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมหนึ่งซามูเอลบทที่ สิบเจ็ด ข้อ สามสิบเก้า และดาวิดก็คาดดาบทับเครื่องอาวุธ เขาลองเดินดูก็เห็นว่าใช้ไม่ได้ เพราะเขาไม่ชิน แล้วดาวิดจึงทูลซาอูลว่า ข้าพระบาทจะสวมเครื่องเหล่านี้ไปไม่ได้ เพราะว่าข้าพระบาทไม่ชิน ดาวิดจึงปลดออกเสีย คุณดาตันเฮดเป็นพยานว่า
ผมเป็นครูและโค้ชกีฬา ภรรยาของผมให้กำเนิดลูกคนแรกก่อนเปิดเทอมเพียง สองถึงสาม วัน การเลี้ยงลูกที่เกิดใหม่ ซึ่งดูเหมือนจะหนักในช่วงเวลากลางคืน ในขณะที่ต้องพยายามสอนและเป็นโค้ชด้วย ทำให้ผมหนักใจมากในฐานะพ่อมือใหม่ ผมต้องต่อสู้กับภาวะไม่เชื่อมั่นในความสำเร็จของตนเอง เป็นเรื่องยากในการเป็นพ่อที่ดี สามีที่ดี ครูและโค้ชที่ดีได้ มันทำให้ผมเหนื่อยล้ามาก ในตอนท้ายของการฝึกซ้อมกีฬาทุกครั้ง เราจะอธิษฐานแบบเน้นเฉพาะเรื่องใดเรื่องหนึ่ง วันหนึ่ง หลังจากการซ้อม เป็นการอธิษฐานที่เน้นที่ตัวผม และขอบคุณผม พวกเขาให้ความมั่นใจกับผมว่า งานของผมไม่ได้ถูกมองข้ามไป นักเรียนของผมทำให้ผมนึกถึงเป้าหมาย และจุดประสงค์ในการทำงานของผม การอ่านพระคัมภีร์ในวันนี้ เตือนผมว่า พระเจ้าทรงเป็นกำลังของเรา และเราสามารถวางใจได้ว่า พระเจ้าทรงเตรียมเราให้พร้อมตามวัตถุประสงค์ที่พระองค์ทรงเรียกเราให้ทำ เราแต่ละคนมีคุณสมบัติพิเศษ มีจุดแข็ง และมีของประทานที่ไม่เหมือนใครจากพระเจ้า สดุดีบทที่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า ข้อ สิบสี่ ทำให้ระลึกว่าเราถูกสร้างขึ้นให้แปลกประหลาดอย่างน่ากลัวและน่าอัศจรรย์ พระเจ้าทรงประทานสิ่งจำเป็นให้กับเรา เราสามารถไว้วางใจในพระองค์ว่า พระองค์จะทรงเป็นผู้กระทำให้สำเร็จผ่านทางชีวิตของเรา ข้อคิดสำหรับวันนี้ ข้าพเจ้าวางใจในการทรงจัดเตรียมของพระองค์ บนเส้นทางชีวิต และในช่วงเวลานี้ เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน เพื่อการวางใจในการจัดเตรียมของพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงช่วยข้าพระองค์ทั้งหลาย ที่จะวางใจในพระองค์ และใช้ของประทานพิเศษที่ได้รับ ความสามารถพิเศษที่มอบให้กับข้าพระองค์ทั้งหลาย เพื่อถวายเกียรติแด่พระองค์ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สี่ สาม แปด หนึ่ง ต่อ หนึ่ง หนึ่ง สอง ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ